นะสวัสดีครับน้องครับ มาวิเคราะห์ออเดอร์ด้วยกันสัก สักสองออเดอร์ก็แล้วกัน นะครับสักสองออเดอร์ กราฟทำเทรนขึ้นชัดเหลือเกินนะครับเปอร์เซ็นต์ก็สูงด้วย เดี๋ยวเราจะรอเข้าออเดอร์ buy กันนะครับ แท่งนี้กำลังจะพักตัวนะครับเดี๋ยวเราดูก่อนว่าจะพักแบบไหน อ่าทำไมนิ่งๆอ่ะ จะพักหรือเปล่าใกล้แนวต้านด้วยนะครับเดี๋ยวกันนะฮะ โอ้ย พักตัวลงมานะครับแล้วก็มาเปิดที่เส้น เอส เอ ห้า เลย เปิดแล้วขึ้นเลยด้วยนะครับพี่ไอรอดูก่อนแล้วกันเนาะมัน ถ้าเข้าตอนนี้มันก็เหมือนตามกฎแล้วนะครับก็ปล่อยมันก่อน ปล่อยมันก่อนมันเปิดขึ้นไปครึ่งแท่งแล้วไม่กล้ากด อ่ะดูซิว่าจะ จะขึ้นต่อไหมจะขึ้นไป confirm ได้ไหมนะครับใกล้แนวต้านด้วยนะครับเดี๋ยวกันนะใจเย็นๆนะครับแล้วก็ เนื้อเทียนค่อนข้างหนาด้วยนะครับแท่งพักตัวก็มีโอกาสที่จะ มีโอกาสที่จะ สวนกลับลงมาได้เหมือนกันนะครับแท่งนี้ยัง อันตรายอยู่ดูซิว่าจะขึ้นไป confirm ได้ไหมนะครับ ดูแท่งเขียวแท่งนี้นะครับ มีแรงซื้อ เข้ามาแต่ว่าน้อยเนาะ โอ้กราฟทำไม ทำไมมันวิบวับแบบนี้ ไม่มีจังหวะนะครับน้องครับ นะ กราฟน่าจะเกิดการกลับตัวหรือเปล่านะครับขึ้นไปเจอแนวต้านนะครับแล้วถูกสวนลงมา อ่าสังเกตนะครับถูกสวนลงมาด้วยความแข็งแรงเลยทีเดียว เป็นแท่งกลืนกินลงมาแข็งแรงเลยนะครับ โอ้ อ่ะไปดูคู่อื่นดีกว่าแบบนี้ ไปดูคู่อื่นนะฮะอ้าวเหมือนกันเลย แหมกราฟเทรนขึ้นแข็งดีเหลือเกินนะครับแข็งดีเหลือเกิน อ่า ไม่สามารถทะลุแนวรับตรงนี้ไปได้นะครับแนวรับนี้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะโดนสองแท่งแล้วนะครับ โดนสองแท่งแล้วนะ แนวนี้นะฮะ อ่ะ รอดูก่อนเนาะรอดูขึ้นไปปิดเหนือเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ก็เข้า order buy นะครับ ถ้าขึ้นไปปิดเหนือเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า นะจะเข้า sell ก็ต่อเมื่อมันทะลุแนวรับแล้วเก็บไส้ทั้งหมดได้นะครับ แท่งก่อนหน้าเป็นลักษณะของแท่ง pin bar นะครับมีโอกาสที่จะขึ้นกลับขึ้นไปวิ่งตามเทรนหลักสูงนะครับ อ่ะถ้าขึ้นไปแข็งแรง แล้วก็กราฟย่อมาลงมาหาเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า เกิด rejection ก็กดเข้าเดอร์อ้าว ทำไมอย่างนั้น ทำท่าเหมือนจะขึ้นแต่ขึ้นไม่ได้นะครับ อ่าได้ละ โอ้โห สวยงามนะครับ น่าจะไปต่อนะครับ อ่ะเปิดแล้วไปเลยพี่ไอกดแล้วนะครับ กดแล้ว ดูว่ายังมีพื้นที่วิ่งนะครับ ก่อนถึงแนวต้านนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันว่า อย่าให้ไปโดนทุบจากแนวต้านลงมาแล้วกันนะฮะ อ่ะไปแล้วครับ ทะลุแล้วนะครับ อุ่นใจได้นะครับออเดอร์นี้ แนวต้านตรงนี้นะครับ อ่ะ แท่งก่อนหน้าเนาะแรงซื้อแข็งแรงเนาะ ดันขึ้นไป อ่าปิดเหนือเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ด้วยความแข็งแรง แล้วก็เทรนมันชัด เทรนมันแข็งนะครับ ก็กดเข้าออเดอร์ไป ทะลุแนวต้านแล้วดูซิว่าจะลงมาทดสอบแนวต้านหรือเปล่านะครับ แท่งต่อไปนะ ดูแท่งต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะดูนะว่าแท่งนี้จะปิดแบบไหน โอ้โห อ้าว แนวต้านไม่ยอมให้ผ่านนะครับ แนวต้านไม่ยอมให้ผ่านนะครับน้อง อืม ขึ้นไปหาแนวหรือเปล่าไม่รู้มองไม่เห็น เอาไว้ก่อน อ่ะ มีแรงขายนะครับ สวนลงมาจากแนวต้านนะครับ ก็ บ่งบอกว่าแนวต้านตรงนี้มีแรงขายรออยู่นะครับ แล้วก็ ตอนนี้แรงซื้อนะครับ พยายามที่กลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง ดูซิว่าจะขึ้นไปปิดได้หรือเปล่านะครับ เมื่อกี้ถ้าขึ้นไป reject ที่แนวพี่อาจจะเข้า order sell นะ แต่มันมองไม่เห็นเนาะไม่ขึ้นไม่รู้ว่าขึ้นไป reject หรือเปล่า อ่ะดูก่อนนะครับ อาจจะทะลุได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเทรนมันแข็ง นะไม่ทันก็ไม่ต้องไปเสียดายมันนะครับ ดูซิว่าจะทะลุแบบไหน ทะลุแบบนี้ไม่เข้าครับ ทะลุแบบนี้ไม่เข้านะครับ เพราะว่ามันเคยมีแรงเทขายเนาะสวนลงมาจากปลายของไอ้แท่ง hammer เนี่ยนะฮะ นี่นะครับ นะ เดี๋ยวเข้าแท่งถัดไปก็ได้นะครับ ตอนนี้ อาร์ เอส ไอ ก็วิ่งอยู่เหนือแนวเอ่อเจ็ดสิบ นะครับ บริเวณของจุดของ Oversold เอ่อ Overbought นะครับ จุด Overbought ก็ยังน่าจะไปต่ออยู่นะครับ น่าจะไปต่อได้อยู่ ดูซิว่าจะมีแรงซื้อหรือ จะปิดด้วยแรงอะไรนะฮะ แรงขายเข้านะครับ ไม่ได้นะครับ แบบนี้มีโอกาสมีโอกาสที่จะสวนกลับลงมาสูงนะฮะ รอแท่งนี้ปิดครับ รอแท่งนี้ปิด ดูซิว่าจะปิดล่างหรือปิดข้างบนนะฮะ ถ้าปิดข้างบนต้องเก็บไส้ไอ้แท่งเขียวก่อนหน้านะครับ ถึงจะเข้าออเดอร์ buy ได้นะ ถ้ากักกักก็เดี๋ยวไปดูคู่อื่นครับ อ้าว มีโอกาสที่จะ ไปต่อนะครับ แท่งนี้ถ้าขึ้นไปปิดตันนะครับ แท่งนี้ขึ้นไปปิดตันมีโอกาสไปต่อนะครับ ทิ้งไส้บนนะครับ ทิ้งไส้บนรอ reject ครับ reject เข้าเลยนะครับ ออเดอร์นี้ไม่ต้องลังเลนะฮะ มา มั่นใจว่าขึ้น โอ้ delay นะครับ มั่นใจว่าขึ้นต่อนะครับ มา reject นิดนึงนะครับ ตรงโซนของแรงซื้อนะครับ ใกล้ๆเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า กดเข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าจะเป็นยังไง แท่งก่อนหน้ามีแรงขายแทรกนะครับ แต่พี่ไอดูว่าถ้าได้จุดเข้าดีนะครับ เกิด rejection ก็ กดเข้าออเดอร์ไป ดูซิว่าจะ จะขึ้นไหมนะครับ จะขึ้นไหมต้องรอดูแล้วนะครับ แรงเทขายเข้ามาหนักเหมือนกันนะครับ โอเค สวยงามนะครับ เข้าแค่สองออเดอร์นี่แหละนะครับ ลากันที่สองออเดอร์นี้นะครับน้อง สวัสดีครับผม